แต่ตอนนี้เราเริ่ม เตรียมตัวที่จะจากโลกนี้ไปอะไรอย่างเงี้ยนึกออกไหมเราแบบ
อย่าเพิ่งเตรียมสิ
ฮะ
อย่าเพิ่งเตรียม
เฮ้ยคนเราต้องเตรียมนะ คือมันเวลาเราเหลืออีกไม่นานแล้วไม่เป็นไรหรอกมันก็เหมือนกันแหละตอนนี้ก็
มันมาเลยเหรอคะป๋าว่าเราเตรียมตัวที่จะจากโลก
สักวันหนึ่งเราก็ต้องตายเปล่าวะ แล้วผมเป็นคริสต์ไงผมก็ต้องไปจองเปล่าวะก็ต้องไปจอง ผมก็ต้องไปจองหลุมอะ จองแล้วมีแล้ว
เออทำไมเขาถึงหลายคนบอก
จุดที่มันเต็มนะ เดี๋ยวที่มันเต็มบ้าบอไปอยู่ริมนู้นไม่เอา โอ้เราก็ต้องได้ตรงนี้
เราจองทำเลก่อนเลย
จองทำเลก่อนต้องเลือกที่เอาไปเลือกที่
เออ
เลือกที่มึงซื้อหมู่บ้านมึงไม่จองมึงก็
เอาหลายคนบอกว่าเป็นการเหมือนกับแช่งตัวเองหรือเปล่า
ไม่หรอกโอ้โหมึงก็ต้องตายมึงจะอยู่ค้ำฟ้ามึงจะอยู่สัก300 ปีไหมแต่ญาติมึงตายหมดเลยนะมึงไม่ไหวมั้งกู แม่งต้องทำความรู้จักคนใหม่อีก
แสดงว่าตอนนี้ป๋า
ทุกวันนี้แม่ง
พูดเรื่องนี้ได้อย่างแบบสบายใจได้อย่างแบบเข้าใจ
คนอื่นเขาเป็นไงไม่รู้ไงแต่ผมเฉยๆไง ก็บอกแล้วเช้ามาผมแม่งกูล้อไปอีกวันแล้ว